สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็มีใบตอง แล้วก็มีปลาที่เอามาจากบ้านจ้า แม่ฝากมาจากบ้าน ปลาที่พ่อไปหามาทุกวันทุกวัน แม่ก็จะหมักไว้ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้เพื่อให้ลูกมาทานที่ที่ทำงานนะคะ วันนี้เราก็จะนึ่งปลาจ้า เราก็จะเอาใบแมงลักรองตรงปลาก่อนนะคะ เพื่อจะได้กลิ่นหอมเวลาเรานึ่งนะคะ ปลาเนื้ออ่อนนี้เวลานึ่งจะอร่อยมาก ปลาชนิดนี้ไม่ได้หาทานได้ง่าย ๆนะคะ สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านหรือทำงานไกลบ้านจะรู้ดีว่าปลาชนิดนี้จะแพงมาก แต่ก็อร่อยมากเหมือนกันค่ะ แต่ก็ยังไงก็ขอบคุณความห่วงใยจากพ่อกับแม่นะคะ ที่ฝากปลาอร่อยๆมาให้เราได้กินและให้ทุกคนได้ชม นึ่งปลาในวันนี้เราก็จะใส่เห็ดนางฟ้านะคะ นี่เห็ดสดๆเลยค่ะ พอดีน้องที่โรงงานนะคะ เขาปลูกเห็ดเนี้ยขายค่ะ ขายในราคาถูกๆด้วย โลละ 80 บาทเอง เห็ดสดๆ เก็บมาใหม่ๆ นึ่งปลาใส่เห็ดแบบนี้เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยค่ะ เวลาจ้ำกับน้ำพริกนะคะ จิ้มกับน้ำพริกนี่จะเป็นอะไรที่ฟินมาก เห็ดกับปลา จัดวัตถุดิบของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตั้งกระทะรอไว้แล้วนะคะ พอกระทะเราเริ่มเดือด ในกระทะเราก็จะมีใบหัวจีไคนะคะ ใส่ในน้ำด้วย ในขณะที่เรารอปลาสุกนะคะ เราก็จะทำน้ำพริกค่ะ น้ำพริกเราก็ทำง่ายๆค่ะ มีพริกป่น มีมะกอก มะกอกพันปีเหมือนเดิมนะคะ มะกอกนี้แช่ฟรีซไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลา อุ๊ย ไม่ใช่ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้ แล้วก็จะตำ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 ให้เครื่องมันเข้ากันนะคะ นี่เป็นไงล่ะ แจ่วเฮาเป็นตาแซ่บบ่ แล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติ อุ๊ย มันยังจืดอยู่ ก็ใส่น้ำปลาลงไปจ้า อุ๊ย เว้าไทยอยู่ดีๆ กลายมาเป็นตกลาวอีกแล้ว AI เพิ่นสิแปลทันบ่นี่ นี่น้ำพริกของเราก็ทำง่ายๆนะคะ แจ่วมะกอกจ้า แซ่บหลาย สูตรนี้ ดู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  แจ่วนี้ จ้ำกับไอ้นี่ เอาเห็ดมาจิ้มกับแจ่วนี้เป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยจ้า นึ่งปลาได้ประมาณ 10 นาที เราก็จะมาดูนะคะ ปลาเราเริ่มสุกแล้ว ใกล้จะสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ผัก ผักไชยา แล้วก็มีดอกแคนานะคะ ใส่ลงไป พอประมาณ 5 นาทีผักเราเริ่มสุกแล้ว เราก็จะจัดการปิดแก๊สจ้า เป็นไงคะ จัดใส่ผ้าถาดเลยได้เลย ผ้าถาดน้อยจ้า เป็นใด เป็นตาแซ่บบ่ ขอเว้าภาษาบ้านเด้อ แซ่บคัก มาเด้อจ้า ไผอยากกินนึ่งปลาเนื้ออ่อนหรือปลานางกับปลาสะแงงนำกันก็ฟ้าวมา มีแจ่วมะกอกนำ แจ่วมะกอกนี่แซ่บนัวหลาย